สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แก้วจะเอาแนวทางของหวยรัฐบาล มาให้ทุกคนเพื่อที่ทุกคนจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่กันได้นะคะ เป็นแนวทางหวยรัฐบาลงวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ซึ่งงวดนี้ตรงกับวันจันทร์นะคะ และถ้าใครอยากจะได้แนวทางดีๆ ในการเสี่ยงโชคอื่นๆ แอดกันมาได้ที่ @mk64 เพื่อรับแนวทางดีๆ ในการเสี่ยงโชคได้เลยนะคะ แต่แนวทางอันนี้อย่างที่แก้วย้ำเนาะ เอาไว้เสี่ยงโชคไว้ซื้อลอตเตอรี่กัน มาดูกันซิว่าเลขอะไรในลอตเตอรี่นั้นจะทำให้คุณรวยคุณเฮงคุณปังกันบ้าง เริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ซื้อเลขอะไรมาตั้งใจฟังกันเลย วันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่พระแม่อุมาแก้วแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเกี่ยวคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยความปังปุริเย่กับคุณนะคะ ส่วนวันจันทร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดเพราะได้ไพ่พระพรหมฤาษีหมายถึงญาติผู้ใหญ่จะเป็นคุณปู่คุณทวดอะไรอย่างนี้ได้หมดที่เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็น ผู้ใหญ่ที่สุดที่เรานับถืออยู่ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันอังคารให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านที่คุณอยู่อาศัยด้วยในขณะนี้นะคะ แต่ถ้าเผอิญว่าบ้านหลังนี้ที่คุณอาศัยอยู่เนี่ยไม่มีใครที่อายุน้อยเลยก็คือมีคุณอยู่เพียงคนเดียวก็ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองไปเลยนะจ๊ะง่ายๆจ้ะวันพุธนะคะ ซื้อเลขยานพาหนะ เลขการเดินทาง เลขการท่องเที่ยว ย้ำเลขยานพาหนะ เลขการเดินทาง เลขการท่องเที่ยวสำหรับคนเกิดวันพุธ ช่วงนี้บางคนเขาก็ไป holiday เนาะไปเที่ยวก็ไปเดินทางค่าใช้จ่าย flight บินอะไรซื้อตั๋วเลขตั๋ว flight บิน เลข flight บิน เลขตั๋วที่นั่งบนเครื่องบิน หรือบางคนเอารถไปก็ซื้อเลขทะเบียนรถแทนก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บนรถเมล์ก็ซื้อเลขตั๋วรถเมล์ก็ได้ หรือเลขค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายค่าเดินทางก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยนะคะ เลขที่บ้านเรานอนบ้านหลังไหนเราซื้อเลขบ้านหลังนั้นได้เลยนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ ให้ซื้อเลขการเจ็บป่วยกันไม่สบายค่ะ ของเราหรือของคนใกล้ตัวก็ได้ถ้าเกิดเราแข็งแรงดี เราก็ลองซื้อเลขเจ็บป่วยคนใกล้ตัวอย่างเช่นเขาเจ็บป่วยมากี่วันแล้ว เสียค่ารักษาพยาบาลไปเท่าไหร่แล้ว หรือเลขบัตรคิวเท่าไหร่แล้วก็ได้ค่ะ และวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขคนรัก วันนี้คนรักคู่ครองจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ นี่ก็คือแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล งวดวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ ถ้าใครอยากจะได้แนวทางดีๆในการเสี่ยงโชคแอดกันมาได้ที่ @mk64 ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ